ก็สวัสดีครับน้องๆวันนี้อยู่กับช่องพี่sonsanukเช่นเคยวันนี้เราอยู่ในแมนผีกุ๊กกุ๋ย sonsanuk ซ่าผีล่า เล่นกันเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาพวกเรา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจจะทำให้เด็กๆ ลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
ตอนนี้นะครับผมนะเราอยู่หน้าทางเข้า sonsanuk โอ้ยแค่หน้าทางเข้ามันก็น่ากลัวแล้ววะ โอเคน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับถึงแล้ว sonsanuk โอเค โอเคไปเลยดีกว่าอาเชยอ้า อะไรเนี่ยว้า ว้า จะร้องทำไมเนี่ย มาหรือยัง ฉันจะเจอแล้วผี โอเคโคตรมืดเลยตอนนี้นะครับเราต้องโดดลงไปโอเคนะครับเหมือนทางมันจะมืดตื้อๆมากเลยนะฮะสาวน้อย จะไปกับพี่อ้วนไหมแน่นอนตามพี่อ้วนมาดีกว่าไปทางไหน รอพี่ด้วยพี่เกลัว พี่กลัวเยอะจะแตกแล้ว
Nope.
ไปทางไหนทางนี้หรือเปล่าไปมั่วๆก่อนไปเร็วสาวน้อยตามพี่มาเร็วโอเคมีอะไรไหมข้างหน้าเหมือนจะไม่มีอะไรมืดเต๋อทำไมมันมืดเต๋อนี่อะไรเนี่ย เขี้ยวเหรอเนี่ย ไหนมงเขี้ยวดิเจ๊ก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 ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคมีสปริงขายด้วยเลยเนี่ยเท่าไหร่ผมจะซื้อโอเคแล้วก็กล้าไม่ซื้อแพงเกิน มานะครับโอเคตอนนี้นะครับเราจะต้อง เราจะต้อง โดนหนีบ <laughs> โดนหนีบเลยเราจะต้องโดนหนีบมากันต่อนะจ๊ะแน่นอนนะครับเราจะต้องระวังนะครับนี่มันที่ดักหนูนี่หว่าแน่นอนนะแต่ฉันเป็นคนนะเว้ยทำไมมันใหญ่จังแสดงว่าหนูที่นี่มันจะต้องตัวใหญ่เท่าควาย <laughs> หนูอะไรวะตัวใหญ่เท่าควายแน่นอนนะฮะไอ้เจ๋งไอ้เจ๊ไอ้เจ๋งให้เราฉันเดียวเว้ย สาวน้อยไม่รอพี่เลยเหรอได้ไม่รอพี่พี่หนีนะ โอเครอพี่หน่อยพี่เกลือ พี่อ้วนเกลือไอ้เบียดเบียดเบียดไม่ได้ผลักผลักผลักถ้าผลักได้ผลักน้องตกแล้ว ไอ้นี่มันชั่วนี่แม่เฮ้ยฉันไม่ได้ชั่วไปกันต่อให้ชึบ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยยูอ้าฮ่าอิฮิวอ้าวโอเค มาจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ทะดำทะดำทำทำ โผล่ที่ไหน มีลูกบาสด้วยเหรอจะมาเล่นบาสกันหรืออะไรลูกบอลให้อาเจ๊ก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 อาดาดาเด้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 อ้วนได้อาเจ๊ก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 ยูฮูอาเจ๊กอาเจ๊กเฮ้ยมันให้ปลาโดนตรงนั้นเหรอ แล้วก็ไม่บอกนี่ไงโอเคอ๋อทีเดียวโคตรแม่นเลยแม่นหรือมั่วมั่วโอเคนี่คืออะไรดำน้ำไปเลยไอ้ยาเจ๊ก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 โอ้โหโคตรมืดเลยนะครับไปตามทางไฟหรือเปล่าแน่นอนนะครับ โอเคนะฮะพี่ก็ไม่เคยเล่นเลยนะแน่นอนเข้ามาเล่นสดๆเพียวๆไปเลยโอเคไอ้กดไฟตรงนี้กดไฟอะไรกดปุ่มโอเคกดยังเนี่ยกดดีอ้วนโอเคกด E แล้วทำไมไม่กดเหรอ กดแล้วนี่ กดหรือยังกดแล้วกดแล้วไงต่อ หาปุ่มหาแล้วกดแล้วชื่อเดิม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 ว่ายไปเลยนะครับตอนนี้มืดมากมืดเกินนั่นโหล มืดตึ๊ดตื้อทำไมมันมืดตึ๊ดตื้อจึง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 ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโผล่ยังโผล่เลยเจ็บโอเค เล่นต่อเจ๊อยากเล่นน้ำอ่ะโอเคพอนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วแน่นอนข้างหน้านั่นคือชิงช้าสวรรค์แน่นอนชิงช้าสวรรค์เอ้ยอ้าว ชิงช้าสวรรค์ จับเลยเอาไหมฮัลโหล จะไม่ทันตั้งตัวเลยอะไรวะไม้มีหักเฉยโอเค ย่าวู้โอเคไปกันต่ออะจึงย่าโอเค มาเด้ นี่มาเด้นี่ อยากแอค มากันต่อนะจ๊ะไอ้ข้างหน้า โอเคอยากกินตับอ้วนเปล่าแน่นอนมาเลย เรียบร้อยก็เดินลงไปทำไมเนี่ยนะฮะอยากโชว์น้องๆอะครับ ให้ผีมันกินเลือดอ้วนหน่อยนะเนื้อมันเยอะแน่นอนเชฟ ไอเชฟไอเชฟโอเค แน่นอนมาได้ไหนผีไม่เห็นมีเลยโธ่อยากจะแจ้งจริงๆเลยนะเดี๋ยวจะปราบให้ดูแน่นอนนะฮะนี่คืออะไรนะครับโครงการอะไรเนี่ยโครงการ reset กดเลยไปจึงดีแล้วไงต่อนี่น่าจะกระโดดตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าจะใช่อ๋อ นะครับเราต้องเอากล่องนะฮะไปต่อหรือเปล่า ได้หรือเปล่าวะนี่เลยตรงนี้เลยชึกได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะลองดูนะครับเผื่อจะได้โอเคไปเอา อะไรขึ้นเองฮัลโหลเอาชักกระตุกแล้วล่าสุดเฮ้ย โอเค อะไรวะเนี่ยเอาไป โอเครอบนี้น่าจะได้ละชึบโอเค นะฮะโอเคกล่องก็ดูแบบว่าไม่ค่อยใจนี่เท่าไหร่นะฮะนะครับเหมือนจะเบี้ยวหน่อยนึง โอเคมัวมากมัวมากไอ้อ้วนมัวมากแล้วถ้าเรากระโดดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็วางไปเลยดูสิชึก ชึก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 ตกเฉยไปเหมือนจะได้แล้วนะฮะแน่นอนเราจะขึ้นชิงช้ารอฉันด้วยอันนี้ก็มีโอเคมาแล้วนะครับขึ้นชิงช้าสวรรค์ไปเลยแน่นอนขอให้ขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยฉันขอเล่นก่อนแล้วกันไหนๆก็มาแล้วอ้าว ถึงตรงนี้เฉยพดงัง พัดงังแหงงมาก กระโดดลงไปดูหน่อยสิอ้าวไอ้อ้าว เพื่ออะไรเพื่อกระโดดใหม่โอเคเอาใหม่นะครับโทษทีแน่นอนอาเจ๊กอาเจ๊กอาเจ๊ก ไม่เจอสักทีเลยผีเนี่ย สวนสนุกผีฉันอยากจะมาถึงแล้วเนี่ยโอเคถึงแล้วแหละแน่นอนไปกันต่อนะครับอาเจ๊ อาเจ๊งโอเคกระโดดไปเลยภาพปาดาปาดาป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 านี่คืออะไรเครื่องเล่นแน่นอนมาแล้วล่ะเตรียมขึ้นเลยพร้อมแล้วว้าวว้าวโอ้โห ว้าวมันมาก แน่นอนเลี้ยวหน่อยไอ้จึง เตรียมตัวไฟเทอร์โบ เจอตีลังกาด้วยเป็นไง เจอ อย่าบอกนะจบแล้วแค่นี้เหรอยังนะฮะยังไม่จบนะครับยังมีต่อหรือเปล่า จบเลยก็ง่ายเกินนะบอกเลย นะฮะไหนว่ายังไม่เจอผีสักตัวเลย อ้วนมาล่าท้าผีนะเนี่ยแน่นอนโม้ไปเรื่อยโอเคไปกันต่อนะครับ ชึบอะชึบไอ้ อะชึบโอเคโอ้ยนี่คือตัวอะไรวัดดีฮัลโหล นะฮะเจอแล้วแน่นอนวัดดีอาจารย์เอ๋ทำอะไรล่ะว่ายน้ำทำอะไรเฮ้ยอะฮะวันนี้ โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยเช่นเคย มาใหม่นะครับโอเครอบนี้แหละแน่นอนจะต้องผ่านละโอเคฮะอาเจงฉันว่ายน้ำด้วยได้ไหม อาเจกอาเจกอาเจกห้ามโดนมันนี่เองแน่นอนกระโดดข้ามไปเลยแน่นอนเก่งจริงก็มาดิวะเก่งจริงก็มาดิ <laughs> ห้าวชิบหายอย่างห้าวห้าวเกินฮัลโหลนี่อะไรของเล่นมาแจกอ้วนหรือเปล่า ไม่มีของฟรีในโลกหรอกอ้วนมีแต่ของเสียเงินโอเคไปเลยนี่คือการวิ่งวู้ว้าว ว้าวฟันยังแหลมเลยเหล่าเฟี้ยวเลย แหลมเฟี้ยวแหลมเฟี้ยวโอเคไปเลยป๊าบ ป๊าบ ป๊าบ ไม่เคยผ่านอะไรเลย เอาใหม่นะครับไปกันต่ออายารอบนี้เราต้องผ่านแล้วแน่นอนนะฮะอ้าว รอบนี้เราต้องผ่านแล้วมาใหม่นะครับรอบนี้เราต้องผ่านแล้วแน่นอนเราเล่นเยอะไปหน่อยโทษที ยี่ วู้ ฟันแหลมเฟี้ยวจมูกแดงเถือกเลยอ้าเอ้ยอ้าว อ้า อ้า คิดว่ามีคนอ๋อพี่แล้วเอาวิ่งวนวนอ้าววิ่งวนวนอ่ะวิ่งวนวนอ่ะเจ๊ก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 เตะซ้ายเตะขวา เหมือนจะน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัวทั้งนั้นแน่นอนมาเด้มาเด้ มันผูกอะไรวะเนี่ยอ๋อมีเชือกโอเคนะฮะเหมือนตุ๊กตาเชิดอะไรประมาณนี้แน่นอนจะทำให้ฉันกลัวฉันไม่กลัวหรอกนะแน่นอนเพราะฉันคืออ้วนเซียนปราบผีปองปองชึ่ง ต้องปองปองชึ่งเลยนะแน่นอนอ้วนขบวนการปราบผีปองปองชิ่งปองปองเน่ง โอเคตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันมีรอยเท้าด้วยพวกเรารอยเท้าใครวะแน่นอนตามไปดูซิแน่นอนไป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  ไม่เฮ้ยว้าตัวอะไรเนี่ยเหรอ ทุกงานไม่เคยรอดทุกงานเลยนะครับมารอบนี้เราจะต้องไปให้ได้นะครับจะต้องผ่านแล้วไปเลยมาออกมาเลยเก่งจริงอ่ะ ไม่กลัวแกหรอกนะ เจ้าผีตัวตลกโจ๊กเกอร์หรือไรฉันไม่กลัวแกหรอกแน่นอนตามเท้ามันไปเหรอน่าจะใช่นะครับนั่นไงมันมาแล้วไปเร็ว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 ว้า ว้า ว้าว้าเขาจะกินเนื้อไอ้อ้วนฮ่าฮ่าฮ่าเขาจะกินเนื้อไอ้อ้วนฮ่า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 มาเด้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 โอ้ โถ่เอ้ยคิดว่าจะกานี่คืออะไร นะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นท่อน้ำหรือเปล่าแน่นอนกระโดดลงไปเลยอย่าไปกลัวมาเลยเอาละ เหมือนว่าเราจะต้องนะฮะปราบผีแน่นอนโอ้ย อะไรเนี่ย มันมีทั้งนอนมันมีทั้งวิ่งโอ้ยมันเยอะจังเยอะเกินนั่นเหรอนี่ล่ะ นี่ล่ะอาจึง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 โอ้กระจอกว่ะกระจอกว่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมาเด้มาเด้วิ่งสู้ด้วยวิ่งสู้ด้วยเน่วิ่งสู้ด้วยมาเลยอาจึงอาจึงสู้ด้วยไม่กลัวฮะอาจึงอาจึงอาจึงนี่วิ่งสู้ด้วยเน่อาจึงแน่นอนอ๋อนี่คืออะไรนี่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 ไอ้ดังแดงไอ้ไอ้ไอ้อาจึงอาจึงอาจึงไอ้สาสาสาเป็นไงเป็นไงสาอาจึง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 พอมันตายแล้ว พอมันตายแล้วโอเคไปกันต่ออาจึง อาจึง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 พอนะได้ทีเอาใหญ่แน่นอนไปกันต่อนะครับนี่เหมือนว่าเราจะไปไหนเหมือนอยู่อวกาศแล้วเนี่ย งงมากตะกี้ยังอยู่ในท่ออยู่เลยนะครับอยู่ในท่อบาดาลน้ำเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้แน่นอนอยู่ที่ผมมาอวกาศเฉยโคตรงงแน่นอนโอเคเหมือนเราจะถึงแล้วแน่นอนเรารอดแล้วโอเคโอ้ยอ้วนเต้นใหญ่เลยอ้วนเต้นจึงอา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 จึงชะโบชะโบ แน่นอน ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ที่ชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สนสนุกนะครับผมวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายูฮู
อาจึงอาจึงอาจึงเย่เย่เย่